เล่าส่วนมากที่ไปซับน้ำไม้น้ำกันซับน้ำไม้แกต้องใส่เสื้อตัวนี้ไป
แกอยู่ในห้องดู
อันนี้อยู่นอกนะ
ผู้ใหญ่ครับเหตุการณ์เรารับแจ้งว่ายังไงบ้างครับทีแรก
ก็บอกว่าแกออกจากบ้านมาเนี่ยมาตั้งแต่ตี 3แล้ว
ตี 3ของเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ครับผม
โดยปกติแกจะออกไปประจำไหมครับ
ก็ออกมาประจำแล้วแกประมาณ 3-4 โมงสายๆแกก็กลับแล้ว แต่วันนี้ผิดปกติก็ ลูกพวกหลานก็ออกมาตามหาอยู่ ลูกชายแกก็ออกมาตามหาว่าตะโกนเรียกก็ได้ยินเสียงตอบรับอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอก
ตอนกี่โมงครับ
ตอนประมาณสักประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงได้ยินเสียงตอบรับใช่ไหมแล้วเขาได้วนกลับมาอีกรอบไหมครับ
ก็ไม่ได้วนมาลูกชายเขากลับบ้านไป แล้วพอกลับมาอีกทีก็เนี่ยเอาเพื่อนบ้านมาเอาอะไรมาหลายๆคน
ก็ไม่พบแล้วใช่ไหม
ก็ยังไม่พบแล้ว
เบื้องต้นเราพบอะไรบ้างครับในจุดเกิดเหตุ
พบอะไรบ้างก็พบรถเนี่ยอุปกรณ์แกเนี่ยทั้งหมดเลย อุปกรณ์หาปลาแกทั้งรถทั้งซาเล้งทั้งเสื้อผ้าแกอยู่บนรถ แสดงว่าแกลงน้ำไป
โดยญาติเชื่อว่าแกน่าจะลงน้ำไป
ครับ
โดยปกติแกมีอาชีพทำอะไรครับ
ก็เนี่ยแหละแกก็หาปลา ไปขายมั่ง
ไปขายที่ไหน
ไปกินมั่งขายตามหมู่บ้านฮะ
ตรงนี้เขาเรียกอ่าง
อ่างเก็บน้ำวังม่วงฮะ
อ่างเก็บน้ำวังม่วง
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันกว้างไหมครับ
ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะนี่แหละครับ พื้นที่เป็นอ่างเล็กๆอ่างนึงอ่ะไม่กว้างมาก
คือญาติสงสัยว่าแกน่าจะจมน้ำ
ก็ได้ออกไปสำรวจกันแล้วว่าเห็นเรือแกคว่ำอยู่ ในน้ำ
เห็นเรือคว่ำไกลจากฝั่งเยอะไหมครับ
ก็อยู่ฝั่งนู้นเลย
ฝั่ง
อยู่ริมฝั่งนู้นเลย
โดยปกติพื้นที่ที่แกหาเนี่ยแกจะหาริมตลิ่งหรือว่าตรงช่วงไหน
ก็ลงขายก็ลงทั่วไปแหละครับ ลงทั่วไป
พี่ครับพ่อพี่หายไปตั้งแต่ช่วงกี่โมง
ตี 3อะ
ปกติแกจะออกมาแบบนี้ประจำไหม
ไม่อะบางทีก็เที่ยงคืนแกก็ออกมา
แต่เมื่อวานแกออกมาตั้งแต่กี่โมง
เช้ามาตี 3ย่าบอกว่าตี 3
แกออกจากบ้านมาตี 3
แล้วปกติแกก็ต้องกลับตอนเช้า
โดยปกติจะกลับตอนเช้า
ครับ
แกจะหาปลายังไงอะพี่
แกดักรอบไว้
ดักรอบ อืม แล้วพี่ได้มาตามหาพ่อบ้างไหมก่อนหน้านี้
ทุกครั้งไม่เคยตามวันนี้ย่าบอกว่าแกไม่กลับ
ครับ
ผมก็เลยขึ้นมาเรียกแก
ตอนกี่โมงพี่
มาตอนบ่ายตอนเที่ยงเลย
แล้วเจอไหม
มาเรียกแกอยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ
ครับ ครับ
ได้ยินแต่เสียงแกแล้ว <coughs> มาร้องเนี่ยแกทักมา
อ๋อแกก็ตอบรับใช่ไหม
ตอบผมไม่รู้ว่าแกตอบมาจากทางไหนแล้วแกก็ไม่ตอบอีก
แล้วพี่ก็เลยกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านไปเอาเรือ
ครับ
ไปหาเรือขึ้นมา
อ๋อแล้วก็เลยเอะใจแล้วก็เลยไปเอาเรือมาตามหา
ครับ
เราหานานอยู่นานไหมพี่
ก็พายวนรอบได้เกือบรอบเขื่อน
ครับ แล้วพบไหม
แล้วก็ พายเรือมาดูตรงนี้อะไรมัน เห็นมันนึกว่าไม้หรืออะไร
ครับ
พายไปเห็นเรือคว่ำอยู่กับข่ายพันเรืออยู่
อ๋อเห็นเรือคว่ำอยู่กับข่าย แกมีชูชีพมีอะไรติดไปด้วยไหมปกติ
ไม่มีแกถอดเสื้อไว้
เราตอนแรกตอนเนี้ยเราพบอะไรบ้างพี่ที่เป็นของพ่อ
นะฮะ
เราพบอะไรบ้างพี่ที่พ่อเอามาด้วย
ยังไม่เจออะไรเลยครับ
เราพบเรือหนึ่งลำแล้วก็เจอรถหนึ่งคันใช่ไหมครับ
อ๋อก็แค่นั้นครับ ปกติแกก็ต้องกลับไปบ้านแล้ว แล้วเรือแกก็ไม่คว่ำด้วยแล้วเรือแกไม่
แล้วมันเสียบไม้ไม่ได้
เอาคนดำสองคนก็พอป่ะ ไหน เอ๊ะไฟไปส่องหน้าแบบส่องดูข่ายก่อนข่ายตรงไหน
เกมหาข่ายเกมหาดูตะข่าย
นี่กระสอบไอ้ถุงย่ามแก
อันนี้ถุงกระสอบแกเหมือนกันเหรอ
ครับเดี๋ยวลองไปอีกหน่อย
เรือเขาอยู่ไหนอะ หาเสาข่ายก่อน
เดี๋ยวมันจะมี เนี่ยครับเนี่ยเรือครับ
ของเรือคืออะไร
เรือมันติดตะข่ายอยู่
เข้าที่เรือก่อนเลยพี่
นี่ไงรอยข่ายแกนี่ไง
ข่ายนี่
เฮ้ยพี่ตะข่ายพี่เบา เบรกไงล่ะ ขึ้นเรือครับ
เดี๋ยวนะมันไปทางไหนข่ายไปทางไหนไม่เจอข่ายยิง เจอเรือตรงไหนพี่
เนี่ยเรือใต้ท้องเรือเราเนี่ย
ตอนนี้เราขึ้นเรือเขา
นี่เรืออยู่นี่ครับ
ฮะ เออเรา ไอ้ก็สาวไข่มันต้องสาวไปทีละข้างว่ะ
เนี่ยไปเริ่ม
ตามเรือไปเลย
เนี่ยครับขายอยู่ใต้ท้องเรือแล้วเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ต้องถอย หลังเอาหัวเรือไปทางนู้นก่อน ต้องบีบ
พี่บอยต้องอยู่ข้างหลังสายไฟให้
เดี๋ยวก่อนคายลงก่อน
เห็นไหม พี่เหยียบมาตรงกลางพี่บอยเหยียบมาตรงกลาง
เรือลำนั้นไหม28ป่ะ นัด ไอ้ นั่นอยู่ฝั่งไหนอะ
ตะข่ายอยู่นี่
ฮะตะข่าย ลงอีกฝั่งเลย
งานเราทำดี
ๆนั่ง ไป เฮ้ยตะข่ายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวคอเฉยนิ่ง
อยู่เฉย ไอ้ดึงอันนี้มา
จับแขนข้างไฟข้างนี้กูจะจับเชือก ลงไปถึงพื้นก่อน ลงไปนั่งที่พื้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลงไปถึงพื้นก่อน
ไปขวา
เดี๋ยวลงไปถึงพื้น
ฉายมือนี่นะ
มัน
เพี้ยงลงน้ำแม่ง